มามาคันต่อไป Legender เหมือนกัน คันนี้สีขาวสีขาวผมมีเยอะมากเลยนะ ผมมี Legender ประมาณ หกเจ็ด คัน
อันไหน
เฉพาะ Legender นะครับ ไม่รวม จี อาร์ นะ ไม่รวม จี อาร์ นะ มีประมาณ หกเจ็ด คัน นี่ เริ่มคันแรกเลยอ้าวน้องแอดมินครับ ขอฉลากด่วนเลยนะครับ คันนี้ผมรู้สึกว่าผมขับไปเชียงรายหรือเปล่า จริงด้วย คันนี้ผมขับไปเชียงรายนะครับ น้องเลยเอาฉลากออกนะฮะ คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะ ผมตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พี่ผ่อนประมาณ หมื่นแปดพัน กว่า พี่ได้ Legender แล้ว ประกันภัยชั้นหนึ่งผมแถมให้ แล้วเดี๋ยวแถมเคลือบแก้วให้ด้วย ใครอยากซื้อสดอยากคุยเรื่องราคานะครับ เข้ามาได้เลยนะครับนะ คุยกันได้หมด รถ Fortuner ผมทุกคัน ไม่ใช่รถบริษัทเป็นรถบ้านมือเดียวทั้งหมดเลย เป็นรถบ้านมือเดียวทั้งหมดเลย สามารถต่อรองราคาได้นะครับ หรือว่าพี่อยากจัดไฟแนนซ์พี่อยากได้อะไรพี่ขอมาเสน่ห์ของการออกรถมือสองกับ AK CAR คุยกันได้ ยืดหยุ่นให้หมดนะครับ ต่อรองกันได้ ผมมีรถเยอะก็จริง เหมือนเจ้าของขายเองทุกคันนะครับ นี่ สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะฮะนี่น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตไม่มีขยับอ่าพี่ดูข้างนี้ด้วยนะ เวลาดูรถนะครับ ต้องดู สามร้อยหกสิบ องศานะ อย่าไปดูแค่ฟากเดียวแล้วก็บอกว่าเฮ้ยรถสวยว่ะไม่เอา เพราะเวลารถมันชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ได้ชนพร้อมกัน สามร้อยหกสิบ องศา มันชนแค่จุดเดียว นี่อ่านี่นะครับ ผ่อนแค่ หมื่นแปดพัน กว่าเองนะครับ ได้ Legender แล้วนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งผมแถมให้นะครับ เดี๋ยวแถมเคลือบแก้วให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะมีอีกเยอะเลย